สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยครับ วันนี้อากาศหนาวครับ เลยลงงานกันเช้าๆเลย อ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการปรับพื้นที่สวนยางให้เป็นพื้นที่นาไปถึงไหนแล้ว เราไปติดตามกันเลยครับ อ้าวนี่คิวแรกนะครับ อาจารย์เหวียงคิวแรกเลย บรรยากาศยามเช้าๆ ผมชอบมากนะ อากาศแบบนี้ ชอบเพราะอะไร เครื่องจักรมาทำงานสบายครับ อากาศเย็นๆนี่เครื่องมันจะไม่ร้อนทำงานสบายๆ อีกอย่างหนึ่งก็ จะประหยัดน้ำมันตรงที่ว่าคนขับจะไม่เปิดแอร์ฮะ เพราะอากาศมันเย็น เศษไม้ ยางนี่ก็เอาลงในนานะ เดี๋ยวเจ้าของเขาค่อยเผาครับทีหลัง นี่สภาพ พื้นนาฮะ ยังมีรากยางโผล่ขึ้นมาเลยฮะนี่ รากยางนี่โผล่มาตามพื้นดินเต็มเลยฮะ ก็ยังคงวิ่งกันอยู่3 คันครับ ตอนเช้าๆนี้มีแต่รถบริษัททั้งนั้น รถร่วมยังไม่มาเลย ช่วงนี้บอกเลยครับ ไม่อยากจะลุกเลย มันหนาวมันสั่นไปหมด มันหดไปหมดฮะ อะไรหดไม่รู้นะ คิดกันเอาฮะ เดี๋ยวไปดูมุมด้านล่างดีกว่า ดูดิว่าคนขับเจ้ากันยาวคนใหม่นี่ ขุดบ่อผ่านใช้ได้ ลอกนานี่จะผ่านไหม โอ้โห ใช้ได้นะ เสมอลืมเลยฮะ ดินสวยจริงๆครับ งานเลยเข้าเลย ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นดินโพนนะ ดินโพนจะออกเป็นสีแบบนี้ฮะ หรือดินจอมปลวกเรานี่เองฮะ ปลูกของนี่สวยอย่างดีฮะ ไอ้ตรงนี้ก็จะทำเป็นทางให้รถไถลงมาฮะ จะลาดลงมา ตรงนี้ก็เจ้าของบอกว่าจะซื้อท่อมาวาง ระบายน้ำเวลาน้ำมันปล่อยน้ำออกฮะ อ่ะบรรยากาศยามเช้าๆครับ บีบแต่และออกไปแล้วคันแรก ดินสวยครับ สวยมากเลย จนงานเข้าเลยครับ งานงอกเลย สงสัยเผลอๆจะจบแล้ว ผมว่าน่าจะหมดนะ กับลอกนาที่นี่ฮะ น่าจะเอาทีเดียวรอบเดียวหมดเลยเหมือนกันครับ โอ้โห ขุดบ่อ1 ไร่ก็หมด ลอกนา ปรับพื้นสวนยางที่นี่ก็จะหมดอีกหรือไงเนี่ย นี่ช่วงนี้จะได้ปริมาณเยอะหน่อยจะหนาหน่อยฮะ แต่ทางด้านซ้ายอ่ะที่ลอกไปแล้วอ่ะ ตรงนี้มันจะบางๆครับเพราะว่าพื้นที่มัน ตามสภาพเนาะด้านซ้ายมันจะเอียง อ่ะเหมือนเราขุดตอยางออกไปในตัวฮะ ตอยางก็จะไปรวมๆกันนั่นแหละ เจ้าของบอกว่าให้โยนลงบ่อน้ำเลย หรือจะเอาสุมไฟเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้โหขับแบบ เรื่อยๆเนิบๆเลยนะ หรือว่ายังไงอากาศมันหนาว มันเลยไม่วื้อหวาไงไม่วุดวัดหรือไงเนี่ย เครื่องมันยังไม่ร้อนหรือไง ยังเรื่อยๆอยู่ฮะดูฮะ เครื่องมันยังไม่ทันร้อนมันเย็นจัดมันหนาว เมื่อวานนี่ดิวิ่งใกล้ๆรถ6 คันโอ้โหตักไม่หยุดเลยเจ้าก้านยาว ถือว่าใช้ได้นะ ลอกได้เสมอเหมือนกันครับ ไอตอนเนี้ยมันดูไม่ออกหรอกว่ามันจะเสมอไม่เสมอ แต่ดูด้วยสายตามันก็เสมออยู่หรอก แต่ทีเนี้ยมันจะไม่เสมอกับตอนที่ทำนานี่นะฮะ น้ำมันจะขังตรงไหนตรงนั้นแหละถึงจะรู้ แต่มองด้วยสายตาตอนนี้ก็ผมว่าโอเคอยู่นะ เสมออยู่นะ เห็นไหม ด้านขวานี่จะสูงหน่อยด้านซ้าย มันจะต่ำครับ นี่เหลือดินเต็มๆเลยตรงนี้ ช่วงโปรโมชั่นครับหน้าหนาว ซื้อดินแถมราก ยางไปให้พร้อมครับเพื่อจะเอาไปผิงไฟกันเผาไฟกันครับแก้หนาวกัน บุญรอดจัดให้เลยครับช่วงโปรโมชั่นหน้าหนาว ซื้อดินแถมรากยางครับ <laughs> ไอ้นี่ก็พูดไปนะครับ มันต้องมีฮะ ลอกสวนยางเนาะมันก็ต้องมีรากยางเป็นธรรมดาครับจะมาแถมให้เขาได้ยังไงอย่าถามว่าจะแถมได้ยังไงมันติดไปเนาะ ผมก็เซลแย่ไปเรื่อยๆ บางเที่ยวก็โดนลากยางเยอะหน่อย บางเที่ยวก็แทบจะไม่มีเลย ผมก็เลยตอบลูกค้าไปว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นหน้าหนาวครับ แถมรากยางให้ไปเผาไฟครับแก้หนาวกันซื้อดินแถมรากยาง แดดยังไม่ออกเท่าไหร่นะยังเช้าๆอยู่เลยฮะ อุณหภูมิตอนนี้ที่บ้านผมก็ประมาณ15 องศาได้ ยังไม่ติดลบ ถ้าติดลบมานี่คงจะ มุดอยู่แต่ในบ้านกันแล้วฮะ อ้าว รถร่วมมาแล้วคันหนึ่ง อาจารย์เบิ้มอาจารย์เบิ้ม อาจารย์เบิ้มมาแล้ว โอ้ถ่ายตรงนี้ มันย้อนแสง แสงกำลังจะมาแดดกำลังจะมาครับ ถ่ายมันย้อนแสงกันไปหน่อย มันเลยดูมืดครึ้ม มาทางนี้จะได้สว่างสว่างหน่อย ถ่ายย้อนแสงมันก็เลยดูมืด เหลือใครเหลือบักตอซูโม่ครับหัวหน้าวายยังไม่มา ตอนนี้ก็วิ่งไปก่อน4คันครับ หน้าดินลึกเหมือนกันนะที่เนี่ยลองเจาะดูแล้วครับ แต่เราก็ไม่ได้เอานะเราต้องเอาตามระดับที่เจ้าของเขาต้องการครับแต่อยากให้รู้ไว้ว่า หน้าดินยังอยู่อีกลึก เศษไม้ ไม่ตักไปให้ด้วยเลยช่วงโปรโมชั่นหน้าหนาว แถมลากยางครับเอาไปเผาไฟ <laughs> ระดับทางนี้ จะเป็นเมตรเลยนะ นี่ มองดูจะเป็นเมตรเลยหนาเป็นเมตรเลยครับ ยิ่งทางนู้นยิ่งเมตรเมตรหน่อยๆอ่ะออกไปแล้วครับคันที่3หัวหน้าติ๋ม เอ้ยหัวหน้าต้น มีแต่ตระกูลต่อเต่าทั้งนั้นเลย ยังไม่เร่งเครื่องเท่าไหร่นะเจ้าก้านยาวนี่ ดูก็รู้เลยฮะ ถ้าเร่งเครื่องเต็มที่นี่ จะไม่มีอื้ออาอื้ออานะ คนขับคนใหม่ผมไม่ชอบเร่งเครื่องครับชอบไปแบบเรื่อยๆ เวลายิ้มมานี่โอ้โห อย่าให้พูดเลยครับ ฟันไม่มี <laughs> ฟันไม่ค่อยมีมีไม่กี่ซี่ ผมชอบเซลกัน เซลแกประจำนะฮะว่า ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่ฟันยังไม่ขึ้น คล้ายๆกับเทพบุตรฟันหลอของป่าเย้ยเหมือนกันเลยสไตล์เดียวกันเลย ฟันยังไม่ขึ้นครับ อ้าว อีกคันหนึ่ง สงสัยรับประทานข้าวเพิ่งมาถึง เพิ่งมาถึงเดี๋ยวขอรับประทานข้าวก่อน แต่ ทีมงานของผม รถบริษัทนี่กินข้าวกันแต่เช้าแล้ว เรียบร้อยกันไปแล้วครับ ตรงไหนที่มันดูต่ำๆก็เกลี่ยกลับคืนให้ฮะ เอาให้ถูกใจไปเลย วันนี้ผมก็พามาติดตามนะครับ เจ้าก้านยาวปรับสวนยางให้เป็นพื้นนาครับ ดูความคืบหน้าครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ